สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ เช้านี้นะครับก็ มีลมพัดเอื่อยๆนะฮะ ข้าวในนาก็เริ่มจะ สีเหลืองอารามแล้วนะฮะ เป็นทุ่งรวงทองของพวกเรานะครับ อีกไม่กี่วันก็จะได้นะฮะ เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ โอ้เห็นไหมรวงใหญ่มากนะครับ อ้าวนะฮะตอนนี้ตาอ่อนก็ ทำการเจาะรูนะครับสำหรับ
ต่อท่อ
ต่อท่อน้ำนะเข้ามาในห้องน้ำแล้วนะครับนู่นนะฮะ
ต่อ น้ำเข้ามาแล้วนะตอนนี้
ตาอ่อนอยู่นู่นนะเห็นตาของตาอ่อนไหมเอฟซี
คิดว่าวันนี้คงจะเสร็จเนาะ เนาะเนาะตาเนาะเนาะอ่อนเนาะ อืมเดินน้ำเสร็จ
วันนี้ก็ใช้ได้เลยเหรอน้ำ
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ
โอ้โหรวดเร็วทันใจนะฮะคุณผู้ชม
โอ้ไม่ได้ใช้เลยวันนี้ เสืออิโนกิตอไปเฮ้ยหนู
ทำไมมอง
เสือ
no no no
อ๋อ
ลังเงี้ย
พอแล้วเงี้ย อืม
ขจัดคราบเชื้อรา นะที่เกิดจาก นะ แผ่นไม้ฝาเชื้อราเนี่ยมันถูกน้ำฝนนะครับแล้วก็ถูกลังห่อบรรจุ นะครับมันก็เลย นะละลายเนาะนะฮะลังก็ละลายก็ซึมลงมานะแล้วก็ทำให้เกิดเชื้อราเนาะนะครับ
เราผ้าชุบเฉยๆมันจะออกให้ดูนะ
นะก็มีคุณผู้ชมนะฮะแนะนำมานะฮะ
อืม
ทั้งหมดประมาณห้าสิบหกวิธีครับผม <laughs> เราจะเริ่มจากวิธี
วิธีแรกคือ
นะเราจะเริ่มจากวิธีที่หนึ่งนะครับ
เออทำยังไงก่อนมีอะไรบ้าง
นะก็ใช้น้ำยาล้างจานนะผสมกับ
น้ำยาล้างจาน
นะน้ำส้มสายชูนะฮะ
เดี๋ยวให้เจ้าของบ้านเขาทดสอบดูก่อนเนาะว่า
อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะทุกคน
นะแล้วก็
ได้ไหม ได้ผลเปล่า
นะน้ำเปล่านะครับคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
ลองดูก่อนนะนะครับมองกันเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ
เคยเคย
อ่านะอันนี้นะครับ
อืม
น้ำยาล้างจานนะฮะ
วิธีผสมวิธีผสม
เราก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เท่าไหร่เรากะเอาแล้วกันนะครับผม
อืม
นะฮะแล้วก็ นะน้ำส้มสายชูนะฮะเทลงไปนะฮะ
โอ้โห พอไหม
มองเห็นไหมกล้องเสือพาไป
ฮะ
เราไม่
มองเห็นไหม
เห็นเห็นมันกว้าง
เอาแบบ ทีละนิดเหรอคะแบบ
มันกว้าง
เห็นไหม
สัดส่วน
เออมันกว้าง
อืม
กล้องมันกว้างมันเห็นหมด
ครับผมนะฮะแล้วก็ละลายเนาะ รู้สึกว่าน้ำยามันน้อยไปนะมันไม่ค่อยเข้มข้นนะฮะ
เออเออเออเอาใส่อีกใส่อีก
พี่เสือต้องเอาทีละนิดน่ะ น้ำน้ำขวดหนึ่ง
นะ
ไรขวดหนึ่ง
แล้วเราต้องชุบผ้าลงไปด้วยไง
เอออ่ะทดสอบดูสิ
เสร็จแล้วก็ชิมดูเนาะ
ไม่ใช่แล้วตา
<laughs> ไม่ได้นะชิมไม่ได้นะฮะคลิปนี้สิบแปดบวกนะฮะคุณผู้ชมนะ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้ผ้าเนาะ
ใช้ผ้า
ภาษี
นะครับ
โอ้ใช้ผ้า
ใช้ผ้านะฮะ
อ่ะลองดู
ต้องบิดให้แห้งนะก่อนเช็ดนะคุณผู้ชมบอกว่าต้องบิดให้แห้งเอ้ย อะไรอ่ะ
อะไร
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำพี่เสืออะไรบีบไป
เอา
เฮ้ย
อะไรตกใจหมดเลย
ตกใจอะไรก็น้ำที่เสือบีบ
ไม่ใช่เนี่ยน้ำมันเป็นสีม่วง
โอ้
อ้าว
ไม่มันโดนปฏิกิริยาผสมกันเข้าไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผ้าเนี้ยมันเป็นผ้าที่เลอะหมึก
เนี่ย
อ้าวที่ปุ๊เล่าให้ฟังเมื่อเช้ามันเป็นผ้าที่เลอะหมึกนะเนี่ย
เอา
แล้วไปเอามาทำไม
แล้วทำไง
อ๋อไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่
โอ
ลองเช็ดดูก่อนก็ได้ค่ะพี่
้
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเลอะ
เสือ
อ๋อมันจะกลายเป็นสีม่วงใช่ไหม
ใช่มันต้องมันมันมันต้องเดี๋ยวนะลองดูก็ได้อ่ะ
ลองดูสักสักนิดได้ไหม
เริ่มเริ่มหมึกทาสีแล้วแปรงนะเปลี่ยนเลยนะ
เออ เออเออเออ
อืม
ลบไม่ออกเลยนะ
เออลบไม่ออกใช่ไหม
ต้องบิดให้แห้งนะ
เพราะว่าผนังผนังที่เขาจะทาสีนี่
เออ เออน้ำกลายเป็นสีม่วงเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ปุ๊เล่าให้ฟังแล้วว่าไอ้ไอ้ผ้าสีเนี้ยมันเลอะหมึก
จะห้ามทาสี ห้ามเอาดินสอ หมึกไปขีด
อืม
หมึกปากกามันหกแล้วมันเลอะมาทั้งอันเลย
ใช่
เออ
เขาให้ใช้ดินสอขีดนะผนังที่ว่า จะทาสี
มันออกอยู่นะแต่ว่าผ้าวันนี้มันไม่สะอาดไง
อืมถ้าไม่สะอาดภาพเป็นออกเป็นสีฟ้าๆเนาะ
เออ
ใช่เดี๋ยวมันจะเกลือเป็นอีกสีหนึ่งนะเราต้องเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอันนี้ครับไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ เริ่มใหม่นะครับ
เอา
อย่าบอกว่าสีม่วงก็สีตกออกมาอีกนะ
โอ้ย
เออมันจะกลายไม่ใช่สีเหลืองแล้วตอนเนี้ย
เออ อ่ะหยุดก่อนหยุดกล้องให้ก่อน
เออเออเอา
ผ้าใหม่แล้วนะฮะผ้าสีเหลืองเมื่อกี้มันเลอะหมึกไงนู่นน้ำยาก็กลายเป็นสีน้ำเงินเลย
อืม
พลาดอย่างแรงนะฮะอ่านะฮะเปลี่ยนผ้าใหม่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะ
อันนี้ผ้าใหม่เลยเนาะ
อันนี้เป็นผ้าใหม่นะฮะ
อืม
อย่าลืมบิดผ้าให้แห้งด้วยนะครับผมครับ
อ่ะลองดูลองดูนะ
ลองดูนะฮะ
เจ้าของบ้านทดสอบเองก่อน
เราต้องเช็ดคราบนี้ออกก่อนแล้วเราค่อยทาสีบอก
ใช่
อืม
เออเช็ด
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอม Channel
ต้องให้พื้นผิวมันสะอาดนะ พูดง่ายๆเนาะนะพื้นผิวจะต้องสะอาดนี่นะมันก็ออกแล้วนะฮะคุณผู้ชมนี่นะฮะ
อืม
พี่เสือนะคะทุกคน
ต้องทำ หลังจากที่เราทำความสะอาดพื้นผิวเสร็จนะฮะวันนี้เราก็จะเริ่มทาสีเลยนะฮะ
อืม
ไม่รอช้านะครับ อย่าลืม
จุด
อย่าลืมเข้ามารับชมคลิปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ
กางเกงใครเนี่ย
กางเกงค่อยนี่แหละ
พี่เสือจะ ทาสีห้องน้ำนะทุกคนโอ้
สีก็เป็นสีเหลืองสีเหลืองมัสตาร์ด
แปลกใหม่มากเลย เหลืองมัสตาร์ด
อืมจะเป็นเหลืองเข้มกว่า บ้านนิดนึง เหลืองเข้มอมอมครีมหน่อย
สีบ้านก็สีเหลือง ห้องน้ำก็ยังจะเป็นสีเหลืองนะทุกคน
อืม
ๆอืม
ยังไม่พอนะคะทุกคน
โห
ถูก
อย่าบอกว่าผู้ถังกระมัง
ในอนาคตเราจะเห็นหลายอย่างเป็นสีเหลืองนะครับ
เหลืองก็จะใส่เหลืองหมดเลยนี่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  อันนี้ก็จะกลายเป็นสีเหลืองแล้ว
มันก็ต้องออกแรงด้วยนะถึงจะสะอาดนะ ถ้าเราไม่ออกแรงก็ไม่ออกนะเนี่ย
ไม่แน่นะถ้าเกิดแบบว่าเราเกี่ยวข้าวอะไรหมดแล้วแบบมี เอฟ ซี มากางเต็นท์ข้างบนเนี่ย ห้องน้ำพี่เสือได้ใช้งานได้ใช้
เออใช่เนาะ
อืม
งานจริงๆ
ช่วงงานหลวงปู่ถ้ามี เอฟ ซี มากางเต็นท์อยู่ในทุ่งนานะก็มาใช้บริการห้องน้ำได้นะ
เออ คิดว่าน่าจะได้ใช้นะ
อืม
หรือไม่ก็ซ่อมแซม
เพราะว่าตรงนี้เกี่ยวข้าวแล้วไง อืมแล้วคนก็มาเล่นมาอะไรเงี้ย
ใช่ตอนนั้นเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
มาใช้
ก่อนก็มาพักกางเต็นท์
ใช่เพราะว่าห้องน้ำเสืออยู่ข้างนอกไง
ออกแล้วค่ะพี่เสือ
ออกแต่ว่าตรง
ออกแต่ว่ามันไม่ได้ออกหมดนะเพราะว่ามันมันต้องทาสีเลยเพราะว่ามันมีคราบแบบหนาๆเนาะ
ไม่ออกเกลี้ยงหมด แต่ไม่เป็นไรเพราะเราต้องทาสีอยู่แล้ว
อืม
ก็ให้พื้นผิวเราสะอาดพอ
อืม คือทำความสะอาดให้มันสะอาดพอเนาะ
อืม
เออมันก็ทาได้ถ้าเราทาเลยแบบมันก็สีมันก็จะติดไป
ใช่ถ้าเราทาทันทีสีมันจะไม่ติด
ก็ไม่สวย อืม
เอาเก้าอี้อันนี้ไหมคะพี่เสือ
เออใช่เรามีเก้าอี้เลย
เก้าอี้เหล็ก
อืม
เรามีเก้าอี้เลย
หาเตาแก๊สด้วยเนี่ยเอามาจากกรุงเทพ
ไปหาเตาแก๊สเหรอเอามาจากไหน
กรุงเทพ
โอ้ขนมาจากกรุงเทพเลย
หาเตาแก๊สประดิษฐ์
อืม
ก็เอานี่ออกเอาหัวบล็อกใส่ปุ๊บมัน
นี่ไง
อ่า
เห็นแล้วทำความสะอาดเนาะ
มันก็เหมือนในตะกัวมันสูงประมาณนั้น
จ้ะ รู้สึกว่าผ้าก็จะมีชิ้นเดียวนะ
ครับผม
ไปไหนช่วยไม่ได้
เดี๋ยวเราก็
เอ๊ะเราใช้ฟองน้ำได้ไหมน่ะมีฟองน้ำไหมอ่ะ
ไม่น่าจะออก
ไม่ออกบ่
ห้องน้ำไม่น่าจะออกเพราะขนาดเราออกแรงกับผ้ายังไม่ออก
เหรออ๋อ
แล้วก็ลงทุนซื้อกระจกมาแล้วก็ ไลฟ์ซีมาจะได้ในที่ห้องน้ำ
อ๋อหมายถึงว่า
อืม
เราอาจจะทำซิงค์ตรงนี้ไหมแล้วซิงค์แล้วก็ติดกระจก
เออเอา
ใช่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 
อ่าไม่เป็นไรก็มันก็จะบานไปอีกนะพี่น้อง
ก็ทำคลิปไหนเสร็จปุ๊บเปนอนเลยติดป้ายด้วยว่างไม่ว่างนะ
เออ อ่ะ เอฟ ซี ท่านใดอยากให้เสือติดกระจกตรงตรงนี้เออซิงค์ล้างหน้าเนาะเออก็คอมเมนต์ได้เลยนะเหมาะไหมเอ็นบอกว่าเหมาะนะ
อืม
บ้านใหญ่ๆเลย
ใช่กระจกบานใหญ่ๆเลยเห็นไหมต่อต่อกระจกบานใหญ่มาก
เออเออ
ไม่ใช่ส่งนะส่งงานนะตรงนั้น
ตรงงานเลยเนาะอืมมีผ้าอีกไหมเนี่ยเราจะได้ช่วยกันเช็ดหน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยทาสีพอ
โอ้ ไม่มันจะได้ทาสีไวๆเนี่ย
ทาทีละด้าน ก็นี่ไงเราทีละด้านอยู่แล้ว
อืม
ค่อยๆทำไป
อ่ะเอฟ ซี นะเจ้าของช่องก็บอกว่าเจ้าของบ้านบอกว่าเดี๋ยวเขาเช็ดเองนะ
ใครเคยทาสีใครมีประสบการณ์บ้าง เงียบกิ๊บ
นี่ก็ทาสีบ้านไงนั่นไงบ้านข่อยนั่นก็ทาสี
ใครทา
ป้าข่อยป้าที่บ้าน
อืม
เออทาเองนั่นน่ะ
เอาละ
เออแล้วก็มีอะไรหนุ่มหนุ่มหนุ่มนู่นน่ะที่ออกไปแล้วน่ะ
ใส่ยาสมอนด้วยใช่ไหม
ยายสมอนด้วย
เออจำได้อยู่
เออทาเอง มาช่วยกัน
โอเคแล้วเนี่ย
เออ
เออ ผสมน้ำเหรอ
อ๋อผสมน้ำเปล่า
อ๋อผสมน้ำเปล่า
จะไปกลัวอะไรช่างอยู่
มันจะติดน้ำไหมล่ะติดก็ติดก็เอาเสียงได้ไม่รู้เป็นสีอะไรยังไม่ได้ดูเลย
อืม เออ
เฮ้ยตอน ตอนเสือไปโดนท่อรูทะลุเลย ด้านฝาผนังข้างๆเนี่ย
เสียงรถใครไปดูสิ อุ้ยอุ้ยเสียงนี้น่าจะคุ้นๆนะเนี่ย
ฮะ
เสียงนี้น่าจะคุ้นๆ
ไหนสีเราอยู่ไหนตอน
อืม
สีที่เราซื้อมาอยู่ไหน
อ่ะเดี๋ยว นี่
อ่าลืมเห็น
ผสมสีแล้วจะผสมสีแล้วนะครับพี่น้อง โอ้
มันเป็นสีอะไรนะ
นี่ไง เป็นสีเหลืองออกเขาเรียกว่าเป็นสีเหลืองมัสตาร์ด
อืมเดี๋ยวนะ อย่าบอกว่าทาสีเหลือง
ใช่
ยังว่าอะไรก็เหลืองไปหมด
ว่าแล้ว เอฟ ซี เอาแล้วเจ้าของบ้าน
เอ๊ะ ไม่รู้เหรอว่าเป็นสีเหลืองอะ
ไม่รู้ค่ะ อืม
เสือชอบสีเหลือง
วิธีใช้ยังไงเนาะวิธีใช้
เอาเขามาส่งของบอก
อ้าวรถอะไรมา
เขามาเลี้ยวรถเฉย
มีรถ มีรถปริศนาเข้ามาในพื้นที่เลย
สีทาง่าย สีสด สีน้ำอะคริลิกพิเศษ
อืม
ๆสีน้ำอะคริลิก
ยังไม่เห็นส่วนผสมนะใช้ยังไงเนาะการผสมเนี่ยนะ
อืม ใช่ น่าจะเป็นของเขามาส่งของป้าที่บ้านเมื่อกี้ได้ยินเสียงโทรศัพท์อยู่
เหรอ
ไปแล้วอ่ะผสมยังไงเสือ
ยังไม่รู้เลยหาไม่เจอ
ตาอ่อนเอ้ยจะได้ทาไหมตาอ่อนวันนี้น่ะ ดู
ตอนผสมยังไง
ทำยังไงเนี่ยตาอ่อนเอ้ยเสือไปไม่เป็นแล้ว
หาถังแยกมา หาถังมา หาถังไม่ถังนึง ผสมทีละครึ่งเอา
หาไม่เจอ
ไม่ใช่ผสมทีเดียวหมดนะ
หืม อ๋อไม่ได้ผสมทีเดียวหมดบ่
แล้วก็เท แล้วคนสีแล้วก็เทออกทีละครึ่งถัง
เอาเหรอ
อืมถังอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
ให้เข้ากันก่อน
ก็พอนะ
ถังนี่นะ
คนตัวแม่มันให้เข้ากันก่อน
เออเออ
stop stop stop
คลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็มาดูการทาสีนะครับ
อืม อืม
ขอบคุณที่รับชมเสือพาไปสวัสดี